ท่านผู้ชมผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้เยอะท่านผู้ชม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีใครรู้จักนายระพีคนนี้ท่านผู้ชมที่เคารพครับพอเหตุการณ์นะครับคดีเขย่าขวัญตายสิบสี่รอดหนึ่งนะครับระพีชำนาญเรือนะครับเกิดทันทีครับโอ้โห โด่งดังทั่วโลกก็ว่าได้นะครับเพราะว่าคดีนี้ครับเป็นเป็นคดีประวัติศาสตร์จริงๆครับที่มีผู้หญิงคนเดียวนะครับรับข้อหาไปเยอะที่สุดในไทยนะครับก็คือผู้ใดแอมไซยาไนด์ใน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 ท่านผู้ชมที่เคารพครับโอ้โหผมหวังว่าหลายท่านนะครับคงจำเสียงคุณระพีนะครับสนทนากับแอมนะครับในช่องเชฟยันสกิดข่าวนะครับเอามาลงคลิปนั้นท่านผู้ชมที่เคารพครับมีคนชมนะครับเกือบล้านวิวท่านผู้ชมแล้วก็ชมแบบจบแทบทุกท่านนะครับเนาะสมมุติว่าเรื่องนี้นะครับไม่แดงครับมันไม่แดงข่าวไม่ดังท่านผู้ชมผมว่าระพีนะครับต้องถูกรับเชิญจากแอมไซยาไนด์นะครับชวนไปกินข้าวนอกบ้านแน่เลยท่านผู้ชมอุ้ยบอกมาแล้วขนลุกท่านผู้ชมอาหารมื้อสุดท้ายสำหรับยูนะระพีชำนาญเรือ ระพีกับแอมนะครับมีความสนิทสนมกันพอสมควรท่านผู้ชมจากผมฟังในคลิปน้ำเสียงของเขาเนี่ยคุยกันแล้วครับท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าเขาสนิทสนมกันนะครับเนาะระพีก็เปิดใจกับแอมท่านผู้ชมพร้อมแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างให้แอมเรื่องกระเป๋าก้อยท่านผู้ชมช่วงนั้นนะครับ
สวัสดีค่ะแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ มาฟังเชฟยันสกิดข่าวเล่าข่าว
กำลังนั่นเลยท่านผู้ชมครับแอมเนี่ยกำลังขาดที่พึ่งท่านผู้ชมก็ได้ระพีนี่แหละช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยปลอบใจท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเนาะทีนี้นะครับเมื่อทุกอย่างครับมันลงตัวท่านผู้ชมเรื่องมันเงียบไปท่านผู้ชมเงียบมิด
ให้เราฟังนะคะ มาฟังกับเชฟยันสกิดข่าวด้วยนะคะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับของเชฟยันเยอะๆนะคะ ไปดูต้นฉบับของเชฟยันสกิดข่าว
ท่านผู้ชม
ให้เยอะๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
คนที่อยากขอบคุณระพีก็คือแอมนี่แหละท่านผู้ชมแอมขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงอาหารพี่ระพีสักครั้งนะคะ ระพี ว่ายังไงอ๋อได้สิครับแอมบอกแล้วกลับบ้าน <laughs> ปานพระเอกกับนางเอกเนาะสู <laughs> อันนี้ผมสมมุติขึ้นมานะครับท่านผู้ชมคนเรานะครับดวงยังไม่ถึงคาดท่านผู้ชมไม่มีวันที่จะถึงวันนั้นแน่นอนนะครับเนาะระพีก็ถือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดแอมนะครับเนาะเพราะว่าได้พูดได้คุยกับแอมนานพอสมควรท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับพอระพีนะครับได้ก้าวมาทำเรื่องนี้นะครับระพีบอกยังไงท่านผู้ชมไปฟังเสียงคุณระพีนิดหนึ่งนิดเดียวเชิญครับ
การที่ผมไปออกรายการรายการหนึ่งพูดถึงพฤติกรรมของแอมเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาอยู่ณตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าผมไม่ออกไปนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ถูกเผยแพร่แล้วก็ญาติรายต่างๆก็จะไม่ออกมาแบบนี้นี่คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมคิดว่ายังไงผมก็ต้องออกและผมก็ต้องยอมติดคุกถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นมาแต่วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสังคมและประชาชนเนี่ยมันต้องช่วยกันไม่ใช่พึ่งแต่เจ้าหน้าที่ภาครัฐวันนี้มีโลกสื่อโซเชียลเยอะแยะมากมายเนี่ยที่ผมได้เจอรถก็เพราะโลกโซเชียลที่เราได้รู้ว่าเป็นแอมก็เป็นโลกโซเชียลวันนี้เราพึ่งเจ้าหน้าที่ภาครัฐโดยตรงเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้สังคมและประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยก็ต้องช่วยกัน
เป็นจังไดครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆนะครับทำเพื่อประชาชนจริงๆนะครับผมยังมองไม่ออกเลยนะครับการที่ระพีนะครับเอาตัวมาแลกครั้งนี้ท่านผู้ชมระพีได้อะไรนอกจากชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่โดนฟ้องก็โดนครับโดนครอบครัวของแอมหมั่นไส้ก็โดนท่านผู้ชมแค่ได้ใจประชาชนผมว่าไม่พอนะครับระพีต้องกินต้องใช้ท่านผู้ชมหน่วยงานภาครัฐนะครับช่วยดูแลด้วยเด้อเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมช่องใหญ่สื่อใหญ่ครับพาดหัวข่าวเขาบอกว่าจังไหนร่วมกันฆ่า อุ้ยท่านผู้ชม ภาพนี่ลอยออกมาเลยนะครับท่านผู้ชมลอยออกมาเปิ้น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 ร่วมกันฆ่าว่าจังสั้นนะครับเนาะมีหนำซ้ำท่านผู้ชมในข่าวท่านผู้ชมเขาบอกด้วยอุ้ยเขาบอกว่ามีสามคน
สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ มาฟังเชฟยันเล่าข่าวให้เราฟังนะคะ
รวมตัวแอมด้วยท่านผู้ชมรวมยังแอมไซยาไนด์ด้วยนะครับตามที่ผมดูข่าวเรื่องนี้นะครับตัวละครนะครับมันมีอยู่แค่นี้ท่านผู้ชมก็จอดแกดแจท่านผู้ชม
มาฟังด้วยกันนะคะอย่าลืมไปดูต้นฉบับของ เชฟยันสกิดข่าวให้เยอะๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ถึงคุณจะไม่ได้ลงมือทำนะครับแต่แค่มีส่วนรู้ร่วมร่วมเห็นเท่านั้นแหละครับผู้ชมนรกนะมันก็จะเปิดประตูรอท่านแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณพร้อมที่จะเดินไปหรือยังนะครับเนาะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆนะครับเห็นบิ๊กโจ๊กบอกครับผมก็เล่าตามบิ๊กโจ๊กนะครับเนาะเห็นบิ๊กโจ๊กบอกว่าไปค้นรถรองออฟท่านผู้ชม เจอไซยาไนด์ด้วยนะครับพร้อมแคปซอกแคปซูลยาสมุนพงสมุนไพรอะไรสักอย่างนี่แหละพร้อมบอกว่ารถที่รองออฟใช้น่ะแอมก็ใช้เหมือนกันท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้สินะ ว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ เมื่อกรรมมันเริ่มทำงานท่านผู้ชม ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนขุดรูอยู่ลอยน้ำอยู่ดำดินอยู่นะครับกรรมติดตามตัวคุณเป็นเงาทุกแห่งทุกหนแน่นอนนะครับ ที่ผมนำเสนอเรื่องนี้บ่อยๆนะครับเพื่ออยากจะให้สังคมเรานะครับรู้เรื่องเวรกรรมให้มากที่สุดนะครับเนาะขนาดตัวเรายังกลัวตายท่านผู้ชมกลัวความผิด กลัวสังคมจะกระทืบถ้าทำแล้วนะครับ มากลัวที่หลังมันไม่ทันแน่ท่านผู้ชมกราบขมาขอโทษมันไม่หายแน่นอนหนูยอมแล้วหนูกลัวแล้วหนูผิดแล้วหนูไม่ทำอีกแล้วได้ไหมท่านผู้ชมไม่ได้นะครับ
โอเคนะคะแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืม
ถ้าจะทำอะไรนะครับต้องคิดก่อนนะครับว่าผลเสียที่มันจะตามมามันจะกระทบส่วนไหนบ้างนะครับลูกเต้าผัวพ่อแม่สารพัดพิษท่านผู้ชมพวกเขาจะอูยู่กันอย่างไรท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับถ้าท่านใดว่าจริงกดหนึ่ง
ดูคลิปอย่าข้ามโฆษณานะคะถ้ารักแม่น้อยก็เข้ากดไลค์กดแชร์ ให้แม่น้อยดูคลิปให้จบด้วยนะคะเอฟ ซี จ๋า บ๊ายบายปูนป น แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับของเชฟยัน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมว่ายังมีอีกเยอะนะครับคนที่คิดจะคดจะโกง
สกิดข่าวให้เยอะๆนะคะ อย่าลืมติดตามทีมงานสกิดข่าว
อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองท่านผู้ชม
ทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณ
ถ้าข่าวนี้นะครับลงโทษผู้กระทำความผิดแบบ
เอฟซีทุกท่านนะคะ ทุกกำลังใจแม่น้อยก็ขอขอบคุณ
เบาๆนะครับไม่หนักนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นผล ต้องลงโทษให้หนักๆแล้วก็หนักถึงที่สุดนะครับผมว่านะครับคนที่ดูข่าวนี้นะครับรายต่อไปที่คิดกำลังจะทำชั่วทำอะไรเนี่ยเขาต้องตื่นตัวนะครับแล้วก็ลดความโกรธความระยำลงมาท่านผู้ชมนะครับเนาะไม่ต้องอะไรมากท่านผู้ชมที่เคารพครับเติมน้ำมันในปั๊มท่านผู้ชมเติมสองร้อยบาทนะครับสั่งเด็กปั๊มเขียนบิลห้าร้อยบาทอย่างนี้ก็มีนะครับแค่นี้ก็ถือว่าโกงแล้วครับท่านผู้ชมูทรยศต่อหน้า
เอฟซี พี่น้องทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานสกิดข่าวแม่น้อย ขอบคุณมากนะคะแม่น้อยขอขอบคุณเป็นอย่าง มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับเชฟยันสกิดข่าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายปูนป น